สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาซื้อหอยค่ะ หอยอ่ำหอยนางรมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศอ่าวที่เขาขายหอย ที่ขายหอยหอยสดๆเลยนะคะ มีชาวประมงเขาทำหอย ขายหอย วันนี้อยากกินหอยนางรมแล้วก็มาถึงที่เลยนะคะ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศอ่าว อันนี้เป็นหอยนะคะ หอยนางรมสดๆเลย เลย <laughs> อู้อากาศเย็น มีหมอกนะคะนี่ แต่เปลือกหอยทั้งนั้นเลยค่ะ หอยเยอะ อู้อากาศเย็นค่ะ แฟนกำลังซื้อหอยค่ะ Hi. How many?
Uh, twenty-four.
Oh.
So forty dollars.
Gotcha.
Thank you very much.
Thank you.
หนาว Thank you.
Yeah, have a good day.
Have a good one.
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วหอยของเรา ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า